จนมาหาอยู่เขียงของกำลังนอนก็ได้ตื่น เป็นกำลังเร่งเสียแรงใจไปโกรธเด้อ
บ่บ่เปบันไดก็ได้น้องบ่เปบันไดก็ได้ดอก
เอาเลือดเอาเลือด
มันเห็นอย่างหรอ
บ่ อันเบลเลื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาใส่ถุงก่อน
เรื่องขั้นตอน โอ้ตัวนี้นะขวาง
โอ้ย
โอ้ย
อืมเอา
ข้าวแน่นอนเลยครับนี่ครับครับครับถ่าย
เฮ็ด
ดังแน่นอนวันนี้ บาดใจไปทางตะวัน
บ่โอ้ยบ่มาถือคุณน้ำตาสิไหล
ใส่ถุงบุหรี่
ไม่ถึงจะหมดอยู่
มาดีน้ำนี่ด้วยขอบคุณครับนี่ที่ล่ะ
เออผมขับเลยอะ
นั่นโทษนะ
หันด่าอีกแล้วโอ้ยเห็นว่าเราทายอยู่ไม่เห็นหันจะด่า
จอดเงิน ขอบคุณครับนั่นนี่ขอบคุณครับที่ดี
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
มาดีน้ำนี่ที่ล่ะโอ้ย